มาเด้อจ้า เก็บบักซุกินี่ไง ใส่แว่นตาก็ไม่เห็นขวนมันมันจะไปปาดเขี้ยมัน
ใหญ่บ่แม่หลายๆเบิ่งก็เด้อ
ว่าใหญ่ปานใดหน่อยนี่
ใหญ่ปานใด
เป็นแต่เครื่องตาแล้วได้เดี๋ยวนี้
ป๊าด <laughs> หน่วยนี่แม่
เอาอยู่บ่หน่วยนี่
เอาเอา
นี่
<laughs>
นั่นหน่วยใหญ่อีหลีหน่วยนั่น
เอามันหน่อยอยู่ไหมถึงเอามันหน่อยอยู่มันจอยอยู่
บ่
ให้เบิ่งหน่วยนี่
ซ้ำ
ป๊าด
บ่เห็นมันซั่นแหล้ว
เขาเห็นมันนะคุณน่ะ ตัดตัด อุ้ย โหดโป้ฮะวะ
บ่เป็นตาเป็นหน่วยก็บ่เป็นตาเป็นอันนี้
โซ่ด้วยแม่
ซุกินี่ เอาไปป่นไปแก้วไปตำแก้ว ซุ
บาท ซึ่งส้มบักแตงส้มบักแตง
อืม
วันนี้ชมสวน
พูนบักแตง
ยัง
อันตัดดีบ่บักแตงบ่ต้อง
บ่
บ่ต้องตัดดอกแม่ว่า
บ่ยังว่าชมสวนซื่อๆเนาะ
ต้นสวนมีสองหน่วย สองหน่วยนี่
ชมสวน ชมสวนในต่างแดน
ต้นน้อยๆค่าซองนี่ก็เป็นหน่วยเด้อบักแตงบ้านอันนี้
อืม
ก็คือบักแตงบ้านเฮา มันเปล่าเป็นเนาะ อย่างนี้บ่อย่างหนาวมั้ง นี่
แตงโม
หล่นก็ลันอยู่นี่
มีหลายบ่ อีหยังบักอื้อ
โอ้ยอันนี้กินแล้วนี่
เออเอานั่นเอาหอยทะเอาแนวมาหว่านนั่น
อันหอยทากกินแล้ว แม่ว่านแม่ว่านโอ้แสดงว่าแม่ลืมต้นนี้
หว่านข้างข้างหอยทากกินบักอื้อ นี่ก็แตง
ก็จะอารมณ์พุ่มหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ออกหน่วยเหรอ
อืม มันหมากอะมันแคนตาลูป มันแคนตาลูป
สิจะลูกเหลี่ยมม่องม่องขึ้น เหลี่ยมม่องม่องพี่หน่วยนึงอ่ะ เที่ยคาศอกนี่ออกหน่วยบ่ล่ะ
<laughs>
มันบอกโม่เด้อเด้อมันโดนก็เห็นหน่วยแล้วมันบ่หนาว มันกำลังแตก มันหันมันสลบสลายอยู่